มื้อนี้คุณยายได้กินข้าวกับส้มตำคือเก่าค่ะพี่น้อง ส้มตำกับกากหมู อันนี้คือกากหมูเด้ค่ะนี่ คุณยายลาวอยากกินกากหมูว่า แวะซื้อกากหมูมาให้แม่กินกับตำบักหุ่งแหน่ว่าซั่น
แต่ว่ากากหมูก็กากหมูตำเอาดอกนี่
ทุบให้มุ่นๆ ตำให้มุ่นๆ ตำให้ละเอียด คุณยายก็เอามาจิ้มกับตำบักหุ่งมัน อันนี้ก็ไข่ต้มค่ะ นี่ล่ะ เมนูอาหารคุณยายมื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ อยากกินทอดกากหมูเด้ว่าซั่น ก็เลยแวะซื้อให้ เพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆ อยู่ค่ะ ไปซื้อเอาอยู่ร้านส่ง เพิ่นเฮ็ดเอง ใหม่ๆ ทอดใหม่ๆ แล้วก็เอามาตำ ตำให้มันละเอียด คุณยายจั่งกินได้
อย่างแซ่บเลย
คันคิดอยาก คันคิดอยากก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็แซ่บจั่งซี้ล่ะ กากหมูสิบ่ค่อยน้ำมันหลายเด้ค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่ขิวอับพร้อม บ่ขิว เพราะว่าเขาเฮ็ดแล้ว เพิ่นเฮ็ดแล้ว แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆ อยู่ ตำบักหุ่งนี่คุณยายกินได้ทุกมื้อค่ะ คันแซ่บก็ได้จกข้าวอีกแล้ว มาอีกแล้ว ปั้นหนึ่งแล้วค่ะ นี่ล่ะคือค่ะ แซ่บก็บ่ยากดอกค่ะ ก็เมนูส่ำนี้ล่ะค่ะ อาหารก็กับข้าวน้อยๆ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็สามารถแซ่บได้คือกัน ขึ้นอยู่กับว่าเฮาคิดอยากหยัง มันก็สิแซ่บเนาะพี่น้อง
แต่นุ่มหลายๆ หั้นบ่มักก็บ่แซ่บคือเก่าล่ะ อันแนวมักบ่หาแต่หลายเด้ลูกหลาน ส่ำนี้ยายก็แซ่บได้ เข้ากันอย่างดีเลย
กากหมู กากหมูนี่ต้องตำให้ละเอียดก่อน แล้วคุณยายเลาก็สิเอาข้าวเหนียวมาจ้ำเอา กินกับส้มตำ
เห็นลูกหลานยำควบๆ เหลือใจนำอยู่ ยังยำได้
แซ่บอยู่บ่ยาย เอาตำบักหุ่งไปคุ้ยกับกากหมู คุณยายบอกว่าส่ำนี้ก็แซ่บ บ่ได้หาแต่อาหารหลายอย่างหลายแนวดอก คุณยายเป็นคนกินง่ายค่ะพี่น้อง กินง่ายง่าย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ